คุยกับท่านตอนนี้ก็ เป็นเวลา6 โมงนะครับ ผมมารับผู้โดยสารนะครับที่ จองไว้นะครับเมื่อ2 วันนะครับ เป็นรัชดา32นะครับรัชดา32นะครับ ผู้โดยสารท่านนี้ก็เคยใช้บริการผมนะครับช่วง ประมาณ5 วันก่อนนะครับ ที่รับนครชัยแอร์ไปส่งที่ กิ่งแก้วเนาะตรงนั้นนะกิ่งแก้วนะครับ600 บาทนะครับตรงนั้นนะครับผมจ่ายค่าทางด่วนเองตอนนั้น วันนี้ผมมารับเขานะครับ รัชดา32เป็นโรงแรม ยูโฮเทลนะครับผู้โดยสารปักหมุดมาจอดรอนะครับ นัดไว้ 6:30 นนะครับ ช่วงหมอชิดนครชัยแอร์นะครับวันนี้นะครับช่วงดึกตั้งแต่ตี 3ไล่ลงมาเลยนะครับ คนเยอะมากนะครับคนเยอะมากนะครับ เที่ยวสุดท้ายเนี่ย ผมก็รับ งานแอปนะท่านนะ จอดอยู่ตรงวิภาวดี64เรียกวิภาวดี60ไปส่งรถตู้หมอชิด ยังไม่ถึงรถตู้เลยนะครับแอปเขาจ่ายงานมาให้เราแล้วนะครับไปวงสว่างซอย11นะครับ บางท่านถามว่าไอ พี่แก๊ปนี่มันขาดทุนไหมไลน์แมนมันขาดทุนไหมนะครับ แอป AI เขาจะคำนวณให้นะครับว่าจุดไหนเนี่ย เป็นจุดที่หารถยากแล้วก็เป็นจุดที่ คนเรียกรถเยอะหรือว่าไม่มีรถเนี่ย ราคามันจะปรับขึ้นนะครับอย่างเช่นวงสว่างเนี่ยบางทีเนี่ยไป9 กิโลเนี่ยให้เรามาแค่80 กว่าบาทเองนะครับ วงสว่างไปเมื่อเช้าเนี่ย ได้170 บาทนะครับได้170 บาทนะครับ แอประบบเนี่ยสมมติถ้าไปวิ่งสุขุมวิทเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าราคามันจะใกล้อันนี้นะ คือเขตที่มันจะเป็นเขาให้ มันจะมีลักษณะที่ว่าไปรับงานเขตเนี่ยราคามันจะดีเขาจะให้เรามานะครับเดี๋ยวเรามารอรับผู้โดยสารกันดีกว่าครับ เดินมาแล้วนะครับผู้โดยสาร
มันนครชัยแอร์เหรอคะ
ที่ผมมารับน้องก็ได้คอนแชร์ไม่ใช่เหรอ
ใช่
น้องเดินไปขึ้นรถผมตรงนู้นนะ
ใช่ แล้วอันนี้มันไปหมอชิดใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับอันนี้แหละนครชัยแอร์
เอ้า ตัวเองให้เขาไปไหน ตัวเองบอกพี่เขาว่าอะไร หนูไปหมอชิดไม่ใช่เหรอคะ
ไปหมอชิดเหรอ
ใช่
เอ้าเห็นเขาพิมพ์นครชัยแอร์นะ
เขาบอกพี่ผิดหรือเปล่า หรอ
เออเอาไม่เป็นไรวกเราวกได้เราวกได้
เอ้าเหรอเขาบอกผิดใช่ไหมคะ
<laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกเดี๋ยวผมไม่ได้อ่านแชท
เองก็ว่าอยู่
ถามพี่เขาได้พิมพ์มาถูกหรือเปล่า
ตัวเองพิมพ์ถูกไหม
เพราะผมก็ไม่ได้อ่านผมก็ไม่ได้อ่านแชทอ่านแชทคุ้นๆว่าเห็นแต่ว่า
พิมพ์ถูกไหม
เคยไปรับน้องเขาตรงนั้นไม่เป็นไรเราก็ออกไปนี่
ส่งหมอชิดสอง
ใช่ไหมผมผิดใช่ไหม
เกือบนะคะนี่เอาหนูว่า
<laughs> หมอชิดเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ชั้นบนใช่ไหม ถ้าอีสานต้องชั้นบนนะ
ใช่ไหมคะ
ครับถ้าชั้นล่างมันจะเป็นสายเหนือ
อันนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคโอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆแถมได้ ไอเราก็เลงว่าเขาคงนครชัยแอร์เหมือนเดิมไง
นครชัยแอร์พิมพ์
เพราะว่าบางคนพิมพ์มาอะไรมาอ่านไม่ทันอย่างนี้ผมก็เลยมั่วไปเลย
ค่ะ ตอนแรกก็ว่าจะขึ้น
อันนี้เลย เนี่ยติดเพราะว่าเขาจะให้เข้าไปรับผู้โดยสารเนี่ยติดต่อคิวเข้าอย่างนี้เลย เราขึ้นชั้นบนดีกว่าถ้างั้นนะ
ได้ได้ค่ะพี่หนูไปได้หมด
เพราะว่าข้างล่างนี่มัน ไม่ติดอะไรติดแท็กซี่ต่อคิวเข้าไปรับผู้โดยสารเลยโอ้ยพ่อใหญ่ไปแม่ไปได้นะเนี่ย ผมออกมาแล้วนะครับส่งน้องเขาเสร็จแล้วเมื่อกี้นะครับเรียกเขาน้องแล้วกันนะครับ ข้อผิดเมื่อกี้นะครับ <laughs> นึกว่าแกจะไปขึ้นรถที่นครชัยแอร์ไม่ใช่นะครับ แฟนแกบอกว่าหมอชิดนะครับผมอาจจะผิดเองนั่นแหละเพราะว่ามันหลายแชทหลายอะไรบางทีอ่านแล้ว เบอร์ไปเลยก็มีนะครับ ผมคิดน้องเขา250 บาทนะครับ250 บาทนะครับเราตกลงกันก่อนนะราคาคุยกันก่อนค่อยไปนะครับ เดี๋ยวไปแล้วตกลงราคากันไม่ได้แล้วไปนั่งหน้าบูดใส่กันไม่ได้นะครับตั้งแต่จะเป็นคนบอกราคาก่อนท่านไปได้ไหมท่านไปไม่ได้ไหมพี่ลดได้ไหม เราคุยกันนะครับก็ส่งน้องเขานะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามแท็กซี่ไทยด้วยนะครับผมก็ ปัดหัวเข้าบ้านแล้วทีนี้นะครับนี่เห็นไหมล่ะเข้าบ้านแล้วนะครับ ขนาดว่าวันหยุดนะเนี่ยจะหยุดนะเนี่ยวันเนี้ยก็คือหยุดสไตล์ที่ไทยนะครับจะทำแบบนี้ตลอดสมมติวันนี้หยุด จะออกรถแต่เช้า ตี 3 ตี 4นะครับเพราะอะไรเพราะหนึ่งเราจะกินเหล้าเราจะดื่มเราต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ พอมีค่าใช้จ่ายนะครับเราออกมาให้มันได้สัก400-500ก็ยังดีนะครับก็ยังได้ค่าเหล้าค่าอะไรนะครับ แต่เมื่อเช้า เที่ยวแรกนะ นครชัยแอร์ไปส่งพระราม 9 ซอย 29ก็ได้153 บาท ผมก็วิ่งออกมาทะลุรามคำแหงซอย 8ด้านหลัง ก็โบกอยู่ปากซอย รามคำแหง 8ไปตลาดบางกะปิ ก็ได้อีก71 บาท วิ่งจากตลาดบางกะปิ อ้อมไปข้าง ฝั่งแฮปปี้แลนด์ ออกเข้าไปแฮปปี้แลนด์ โบกอยู่แฮปปี้แลนด์มาสนามบิน ดอนเมืองได้อีก219 บาท วิ่งออกจากสนามบินดอนเมืองมาจอดวิภาวดี 64 งานขึ้น วิภาวดี60ไปส่งที่รถตู้หมอชิด ได้อีก79 บาท งานขึ้นรอ หน้าหมอชิดนั่นแหละ มาส่งที่วงสว่างซอย11 169 บาท169 บาท จากนั้นมาก็วิ่งจากวงสว่างมาจอดรอเขา ที่โรงแรม ยูโฮเทล รัชดา32ก็ได้อีก250 บาท ประมาณ 700-800 เนาะ800 กว่าบาทหรือเปล่าถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยท่านตกคณิตอีกแล้วนะครับ800 กว่าบาทค่าแก๊สผมตีไปเลย250 บาทแล้วกันวิ่งรถแค่100 กิโลนิดเดียว100 กิโล110 กิโลนะครับนั่นแหละผมตีไป250 บาทนะครับ ส่วนหนึ่งผมก็จะแบ่งนั่นแหละเอาไปหักค่าเหล้าค่ากับแกล้มผมทำไงได้ถ้ามันเลิกไม่ได้นะ <laughs> แต่ก็กินพอควรนะครับแต่ถ้าสมมติว่า เราหยุดวันนี้เรานอน แต่ว่าเราก็ใช้เงินเก่าที่เราหามาเมื่อวาน มันก็เหมือนว่าเราหยุด2 วันใช่ไหมล่ะท่านก็เอาเงินเมื่อวานมาใช้กินวันนี้เท่ากับว่าเราหยุด2 วันแต่วันนี้ผมมาขับรถผมหยุดวันนี้ผมออกตอนเช้าผมได้เงินอยู่700-800อย่างนี้ เราก็เอาเงินวันนี้มากินแสดงว่าเราหยุดวันหนึ่งนะครับผมจะคำนวณตัวเองแบบนี้นะครับเพื่อให้ รายได้กับการกินเนี่ยให้มันอยู่นะครับกินแบบไหนกินขนาดไหนให้เราว่าเราพอควร กินให้พอมาพอควรเนี่ยก็อยู่ได้นะท่านนะเพราะว่าหลายท่านคอมเมนต์ถามว่าพี่ขับรถเวลาเนี่ยพี่อยู่ได้ยังไงพี่ไหวเหรือพี่มีค่างวดหรือพี่หรือยังไงเนี่ยนะครับ ผมจะวางแผนในการกินของผมนะครับส่วนมากกับข้าวเนี่ย ผมจะไม่ค่อยซื้อ ครั้งละ40-50หรอกผมจะซื้อไว้ครั้งเดียวแล้วก็ไปฟิต ไว้แล้วก็เอามาทำกินเองมันจะประหยัดนะครับข้าวเนี่ยก็ซื้อครั้งละ10 กิโลแล้วก็ว่าหุงกินเองนะครับง่ายๆนะครับ การวางตัวสไตล์ที่ไทยการใช้ชีวิตถึงจะหาเงินได้วันละ350 400 500อย่างเงี้ย แต่ผมก็แบ่งเวลา ใช้เงินแบ่งการกินนะครับให้มันลงตัวกับ การจ่ายค่างวดด้วยเนี่ยนะครับแต่ถ้าเรามองแล้วว่าวันนี้ เดือนนี้มันขาด ผมก็จะไม่หยุดแล้วก็ผมก็จะไม่ดื่มนะครับจะไม่ดื่มถึงดื่มก็อาจจะเบียร์ขวด2 ขวดพอแค่นั้นเลยนะครับเพราะว่าเราจะไปช็อตช่วง สิ้นเดือนนะครับมันจะมีค่าบ้านค่าอะไรจิปาถะจะวางแผนตัวเองก่อนดื่มนะครับคืออย่างเงี้ย จะดื่มอย่างเงี้ย ก็มองแล้วว่าเราพอเหลือ ก็จะใช้งบประมาณสัก700-800นะครับโอเคครับผมถึงแยกวงสว่างแล้วนะครับวันนี้สไตล์แท็กซี่ไทยสไตล์หยุดแล้วก็ไม่หยุด ครึ่งต่อครึ่ง <laughs> นะครับ รถเริ่มติดแล้วนะท่านนะสำหรับทริปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ